ค่ะ พี่ป.2 วันนี้ในเล่มจินตคณิตบวกลบ 401 นะคะ ให้นักเรียนเปิดไปที่หน้า 14 นะ หน้า 14 นะคะทำพร้อมกัน ตั้งแต่คอลัมน์ A ถึง D นะคะ ข้อที่ 6 ถึง 10 นะ ให้หนูเตรียมลูกคิดมาได้เลยนะคะ อ่านโจทย์ข้อ A6 เลยค่ะ56 1 32 4 นะคะ56 มี 5 กับ 6 1 ปัดขึ้น 1 เมตร 32 มี 3 กับ 2 4 ไม่ได้ลบ 6 เพิ่ม 10 นะคะคำตอบคือ 93 นะคะ บรรทัดไหนที่ไม่มีสูตรต้องดีดให้เร็วนะคะ27ลบ3 7ลบ16 27 มี 2 กับ 7ลบ 3 ไม่ได้บวก 2ลบ 5 นะคะ 7 ไม่ได้ลบ 3 เพิ่ม 10ลบ 16ลบ 1 กับ 6ลบ 6 ไม่ได้ลบ 10 บวก 5ลบ 1 ดึงลงมาคำตอบคือ 15 มี 1 กับ 5 ค่ะ ต่อไป 4 92 86 5 4 ปัดขึ้น 4 เมตร 92 มี 9 กับ 2 2 ไม่ได้บวก 5 ลบ 3 นะคะ 86 มี 8 กับ 6 8 ไม่ได้ลบ 2 เพิ่ม 10 6 ไม่ได้บวก 1 ลบ 5 เพิ่ม 10 ค่ะ 5 ปัดลง 1 เมตรคำตอบคือ 187 ต่อไปข้อ 9 นะคะ73 8ลบ60ลบ3 73 มี 7 กับ 3 8 ไม่ได้ลบ 2 เพิ่ม 10 นะคะลบ60ลบ 6 กับ 0ลบ 3 ไม่ได้ทำยังไงคะลบ 10 เพิ่ม 7 คำตอบได้เท่าไหร่ 18 มี 1 กับ 8 ต่อไปข้อ A10 นะคะ85 6 93 6 85 มี 8 กับ 5 6 ไม่ได้บวก 1 ลบ 5 เพิ่ม 10 นะคะ93 มี 9 กับ 3 9 ไม่ได้ลบ 1 เพิ่ม 10 3 ปัดขึ้น 3 เมตรนะคะ6 ไม่ได้ลบ 4 เพิ่ม 10 เลยคำตอบคือ 190 ค่ะ ต่อไปมาที่คอลัมน์ B นะคะ คอลัมน์ B 6 98 5ลบ64ลบ7 98 มี 9 กับ 8 5 ไม่ได้ลบ 5 เพิ่ม 10 ไม่ได้ลบ 9 เพิ่ม 10 ในหลักร้อยนะคะ ไม่งงนะลบ64ลบ6กับ4ลบ6ไม่ได้ลบ10เพิ่ม4 4ในหลักหน่วยลบ4ในหลักหน่วยได้ไหมคะ ไม่ได้ลบ10เพิ่ม6นะคะใช้ฐาน10ลบ7แยก5กับ2ได้คำตอบเท่าไหร่คะ32มี3กับ2นะ ต่อไปข้อ7 8 46 4 52 8มี5กับ3 46มี4กับ6 6ไม่ได้บวก1ลบ5เพิ่ม10ไม่ได้บวก5ลบ4ดึงลงมาก่อน ต่อไป4ไม่ได้4ไม่ได้ทำไงคะบวก5ลบ1 52มี5กับ2 5ไม่ได้ลบ5เพิ่ม10ในหลักร้อย2ไม่ได้ลบ8เพิ่ม10ได้คำตอบเท่าไหร่คะ110นะ ต่อไปข้อ8 15 6 47 9 15มี1กับ5 6 6ไม่ได้บวก1ลบ5เพิ่ม10 47มี4กับ7 4ไม่ได้บวก5ลบ1 7มี5กับ2รวบนะคะ9 9ไม่ได้ลบ1เพิ่ม10คำตอบคือ77มี7กับ7ต่อไปข้อ9นะคะ69 5 64 69มี6กับ9 5ไม่ได้ลบ5เพิ่ม10 60มี6กับ0 6ไม่ได้บวก1ลบ5เพิ่ม10 0 4ไม่ได้บวก5ลบ1ได้คำตอบเท่าไหร่คะ138นะ ต่อไปข้อ10นะคะ B 29ลบ3 7ลบ14 29มี2กับ9ลบ3ปัดลง3เมตร7ไม่ได้บวก2ลบ5เพิ่ม10นะคะ ฐานรวมลบ14ลบ1กับ4ลบ4ไม่ได้ลบ10เพิ่ม6นะคะฐาน10ได้คำตอบคือ19มี1กับ9 ต่อไปเลื่อนไปที่คอลัมน์ C คอลัมน์ C ข้อ 6 นะคะ อ่านโจทย์เลย 89 ลบ 5 ลบ 76 4 89 มี 8 กับ 9 ลบ 5 ปัดขึ้นนะคะ ลบ 76 ลบ 7 กับ 6 ลบ 6 ไม่ได้ ลบ 10 บวก 5 ลบ 1 นะ 4 4 ไม่ได้ ลบ 6 เพิ่ม 10 ได้คำตอบเท่าไหร่คะ 12 มี 1 กับ 2 นะคะ ต่อไป 72 4 35 6 72 มี 7 กับ 2 4 โทษทีลูก 72 มี 7 กับ 2 4 ไม่ได้บวก 5 ลบ 1 นะคะ 35 มี 3 กับ 5 3 ไม่ได้ลบ 7 เพิ่ม 10 5 ไม่ได้ลบ 5 เพิ่ม 10 6 มี 5 กับ 1 รวบ ได้คำตอบเท่าไหร่คะ 117 นะ ต่อไปข้อ 8 อ่านโจทย์เลย 8 63 ลบ 5 ลบ 40 8 มี 5 กับ 3 รวบ 63 มี 6 กับ 3 3 ไม่ได้ลบ 7 เพิ่ม 10 ลบ 5 ไม่ได้ลบ 10 เพิ่ม 5 ดึงลงมานะคะ ลบ 40 ลบ 4 กับ 0 ลบ 4 ไม่ได้บวก 1 ลบ 5 0 ได้คำตอบเท่าไหร่คะ 26 มี 2 กับ 6 นะคะ ต่อไปข้อ 9 ข้อ 9 5 64 9 78 5 ปัดลง 1 เมตร 64 มี 6 กับ 4 นะคะ 9 ไม่ได้ลบ 1 เพิ่ม 10 78 มี 7 กับ 8 7 ไม่ได้บวก 2 ลบ 5 เพิ่ม 10 8 ไม่ได้ลบ 2 เพิ่ม 10 ไม่ได้บวก 5 ลบ 4 ดึงลงมานะคะ คำตอบได้เท่าไหร่ 1 5 6 ต่อไปข้อ 10 นะคะ 76 4 ลบ 1 ลบ 50 76 มี 7 กับ 6 4 ไม่ได้ลบ 6 เพิ่ม 10 ลบ 1 ไม่ได้ลบ 10 เพิ่ม 9 นะคะ ลบ 50 ลบ 5 กับ 0 ง่ายเลย คำตอบคือ 29 นะคะ 29 นั่นเอง ต่อไปคอลัมน์สุดท้าย คอลัมน์ D ค่ะ D6 นะ D6 อ่านโจทย์ 58 9 26 นะคะ 50 มี 5 กับ 0 8 มี 5 กับ 3 รวบนะคะ ดีดไปเลย เพราะว่าไม่มีสูตร 9 ไม่ได้ลบ 1 เพิ่ม 10 26 มี 2 กับ 6 6 ไม่ได้บวก 1 ลบ 5 เพิ่ม 10 นะคะ ได้คำตอบเท่าไหร่คะ 93 มี 9 กับ 3 เคลียร์ ต่อไป 9 51 2 36 9 51 มี 5 กับ 1 1 ไม่ได้ลบ 9 เพิ่ม 10 2 ปัดขึ้น 2 เมตร 36 มี 3 กับ 6 โดยตรง ได้คำตอบเท่าไหร่ 98 มี 9 กับ 8 นะคะ บางข้อสูตรไม่ยากก็จะเร็ว ข้อ 8 นะคะ 47 ลบ 2 6 ลบ 40 47 มี 4 กับ 7 ลบ 2 ปัดลง 2 เมตร 6 ไม่ได้บวก 1 ลบ 5 เพิ่ม 10 ไม่ได้บวก 5 ลบ 4 ดึงลงมานะคะ ลบ 40 ลบ 4 กับ 0 ลบ 4 ไม่ได้บวก 1 ลบ 5 0 คำตอบคือ 11 มี 1 กับ 1 นะคะ ต่อไปข้อ D9 4 52 50 4 ปัดขึ้น 4 เมตร 52 มี 5 กับ 2 2 ไม่ได้บวก 5 ลบ 3 5 ไม่ได้ลบ 5 เพิ่ม 10 10 มี 1 กับ 0 ได้คำตอบเท่าไหร่คะ 71 มี 7 กับ 1 นะ ต่อไป 63 9 42 7 63 มี 6 กับ 3 นะคะ 9 ไม่ได้ลบ 1 เพิ่ม 10 42 มี 4 กับ 2 4 ไม่ได้ลบ 6 เพิ่ม 10 ในหลักร้อยนะคะ 2 ในหลักหน่วยอย่าลืม 7 7 ไม่ได้ลบ 3 เพิ่ม 10 ได้คำตอบเท่าไหร่คะ 121 ครบแล้ว 20 ข้อเลยนะคะที่ทำพร้อมกันนะ บางคนยังผิดในข้อที่ทำพร้อมกันกับคุณครูแสดงว่าไม่ได้ดูคลิปนะคะ ขอให้ตั้งใจทำ ถ้าไม่ได้ดูก็ต้องดีดสูตรให้ถูกต้องนะคะ แล้วก็ส่งคำตอบมาให้คุณครูตรวจทานนะ พบกันใหม่ในครั้งหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ